ยายหนูมาให้รู้เรื่องนี่นี่
แม่ง
สิได้ไปรับแอนอยู่สนามบิน
มือใด
มื้อนี่
เอา
แม่มันสิลงมาหอด บ่ายสาม บ่ข่อยก็สิไปเที่ยงบ่ายโมงนี่ล่ะ <laughs> ก็จังสิได้มาอีก เขาว่าเขาหยุดสามมื้อ
บาดนี่
จ้า
สามมือแล้วก็แจ้งคอยสิมาติ
แมน จะออกมานอนแล้วบ่
บ่เดี๋ยว
อ๋อมื้อนี้วันที่สามสิบแม่นบ่ท็อป นั่นเดี๋ยวมีงานอยู่อุบลเนี่ยพอกับอาร์ตอ่ะ มีงานอยู่อุบลอยู่วัดผานี่ ตัว
เอามานับเอาเงินนะ
ป้าดว่าเป็นตามันแท้ จ้าเอาว่าเขาเขาเสริมสวย ทำเล็บเหรอจ๊ะ โอ้ทำเล็บเพชร อ่าอ่าอ่าแพงไหมจ๊ะ แพงไหมลูกคุณคุณ อ๋อลูกค้า คุณลูกค้าไหว้ยังไหว้ขอบคุณคุณลูกค้ายังขอบคุณค่ะอู้ยกราบด้วยอีแดงไปอีกแล้ว อู้สลับกันแล้วทีนี้อะ สลับกันแล้ว อ่ะดูเขาทำเล็บกันนะคะดูดูดูอ่ะเดี๋ยวหนูไปทำเล็บกับแม่เลยนะเซ็นทรัลนะ ครับโอ้ยครับปะนะ <laughs> เอาทำเล็บค่ะ เอ้ย เอ้ยช่างช่างยิ้มหน่อยจ้า เอาคุณลูกค้าก็ยิ้มหน่อยช่างก็ยิ้มหน่อยเออ คุณลูกค้าจ๋า เออขอบคุณค่ะช่างจ๋าเอาขอบคุณหรือยัง ขอบคุณค่ะเออขอบคุณค่ะ จ๋า สวัสดีค่ะ ต้าแฝดเขาจะทำเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เห็นไหม เนี่ย เออทำเล็บกัน ย่าบอกให้เป็นรับตังค์เดี๋ยวยายไปรับตังค์กับย่าก่อนนะ โอเคแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมานะคะ ค่ะ โอเค ลาลาลา <laughs> เจ็ดพันเจ็ดจ้า เจ็ดพันแปดก็ได้
เดี๋ยวไปเจอ
เงินค่าเลี้ยวเบื้องหน้า
มันสิบ่พอ
เออที่พอพอ
สาม
จน จนมากินจี้
ห้า หก เจ็ด แปด เอาไปล้างเด้อ
อ่าอ่า
จะอันแล้วนั่นน่ะ
หนึ่งสอง
โอ้ยหัวก็ได้หา
ห้าหก
หกนี่
อีกอันหนึ่ง ยับมันออกมาพอพอพี่น้อง ยับมันเนี่ย
หก เจ็ด แปดเก้า
แม่มึงนี่
ได้หัวเนาะตอบการน้ำมัน
อย่าว่าเด้อบาทนี่
ค่าน้ำมันได้บ่น้องแบบนี้เนาะ
นับบ่บาทนี่รุ่นเถอะเด้บาทนี่
หกแล้วบ่
รุ่นเถอะเด้บาทนี่ จะ
อีกเจ็ดร้อยครับ
เจ้าตากไว้ให้มันแห้งสิให้มันนั่นสิ <laughs>
สาม สี่
สี่
ห้า
ห้าหก เจ็ดโอ้
โอ้ยทอบเดียวสามร้อย
ชอบเหลือสามร้อย
ยเดี๋ยวสามร้อยท็อป หลายวันพอดี
เปิด อยากบอกเรื่องว่าเสียเงินแล้วมัน
ไหนๆมาจ่ายกันไก่บ่เจ้าว่า
เรื่องเมาบอกไปย่อมไปส่งเขาเลยนี่เห็น
อืม บ่ยอมไปส่งพร้อมมาเอาพร้อม อันคนที่ไปว่านให้เลยนั่นบ่มึงเจ้าว่านมึงเจ้าตั้งหัวปีอืม
บ่หรอก
จะใส่หลายเด้อ
ไปถึงแล้วท่านไหนมาอยู่ไหม
อ่า เน้นว่าอย่าใส่หลาย ของยูนิไลนี่ของ
ยังไงก็ได้งั้นได้สอบหนึ่งสองไร
เอาสอบไปสี่ไร
บอกมันอยู่บ่งาม
<laughs> ได้ทดลองดูสิ
ได้ก็ได้บออันอันที่ว่าจะไรก่อนสิบที่ไรสิ
ย่าลอง
สิบสามตรงนี้
สิบสามไร
อืม
โอ้นี่มันเดียวจนสอบสอบ
เออไก่เราไปใส่อีกทงหนึ่งเดี๋ยวเราก็มีอยู่มั้ยเนาะ
ไปส่งหน้าน้องชายอีกละสิบสามเหมือนกันดิ
นั่นน่ะ
ว่าว่ามันเจ็ดสอบนี่ไปใส่ยี่สิบเจ็ดไรวะเนี่ย
บอจะไปซื้ออยู่อันนางว่าไปลองเบิ่งก็น้องวางสิเนาะ
เออ ลองทงหนึ่งก็ได้
เออ
บัดนี้ที่มันเหลือก็เอาไปใส่อีกทงหนึ่ง
คือว่า <laughs> มุข่อยเก่าก็ได้เนาะปุ๋ยเขาก็เอาปุ๋ยอันโรงงานเนาะเนาะว่าห้องเอาโควตาก็หลายเนาะ
อืม อืมเอาได้สิบสอบก็เอามุข่อยมาหมักเอาหมักอีโคมิกเอา
ห้องที่เขามี
ยูนิต ไอลิตรลิตรหนึ่งต่อสองสอบ
เอาหยังมักมัน
อันนี้นะแม่น
ปุ๋ยเอาหมากนี่ละแต่ว่าอันนี้เหมือนกับแม่นี่ตั้งแต่กอทั้งทุกอย่างเลยนี่เจ้าว่านเทเดียวจะหูเลย เออเจ้าว่านเทเดียวเราจะร้องทั้งวันปีนี่
มันบ่เขียวนะมันจะดำเลย
ข่อยพ่อใหญ่เจ้า
เอายางมัดไว้เอาเลยเอาหามันเหีย
มันมันมันจะ
หามันเหียมันเหียเท่าไรใบยางก็มัดไว้มันเสียเบิดนี่
โอ้ยไอ้เจ้าว่าโอ้ยดองกูตัววัดสิว่า
แล้วการกล้วยคือรถ ชอบเก็บการกล้วยคือรถนะแม่นั่นน่ะ
อ่า ผมมาแล้วไปได้หลายก็เก่าเด้อ
เอาใส่ถุงปุ๋ยบ่หรือเอาใส่ขึ้นเลยเอาขึ้นเลย
บ่ค่อยเอาการมันขึ้นโลก
เออเออ
เพชรทำอะไรพี่พลอยเหรอเพชรอ่ะ โอ้ย
หนูไม่ทำเล็บหนูไม่ทำเล็บหนูเพชรทำเล็บขา
โอ้หนูเพชรทำเล็บขา
ไอวี โอ้ยไม่ใช่เจ็บเหรอ
อืมฮึ
เขาแค่ไม่วีเหรอ อะไรวี
อ่ะ พูดอะไรกันนั่นอะไรนั่นคืออะไรอ่ะ อะไร อมอะไรน่ะ สกปรกไหม
ไม่
ไม่เหรอ โอ้ย อะไรใครใครของใครน่ะ
งงแล้ว
โอ้ย
ภาษาอย่างนี้มัน
ของพลอย แน่แน่ เงื่อนให้ยางเดี๋ยวมันก็แตกตัวลูก ค่อยๆวาง
วาย
ค่อยๆวางจ้ะ
ที่ว่าของเขาว่าเต็มรถเต็มเนี้ยตรงเดียว
ไอบินด้วย
มาเมื่อไรนี่กับขอสอบ
เออเนี่ย โอ้ หยุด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 
อาบีได้
เออ
อาบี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  อาบีอาบี
เอาได้ สุดท้ายเสร็จมั้ง
อาบี อาบี
ว่าโอ้ยแม่
ไอ้เนี่ยพี่น้องหลานข่อย
ตายโอ้ยนั่นน่ะ
มันเป็นกระสั่งแต่ข่อยว่าพูดอะ
อาบีช่วยด้วย
อาบินช่วยด้วยเลยนะ
อาบี
เอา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 วันนั้นพ่อเต้นยังไงเต้นให้ย่าดูดิพ่อเต้นยังไงอย่างนั้นน่ะ พ่อเต้นแบบไหนเต้นให้ย่าดูหน่อย <laughs> เหรอทำงั้นเหรอ
บ้านนั่งกินข้าวกับพ่อแม่เอ้ย
ตาเล่นทำอะไรนี่
ไทย
เอาดูดู
ตาเล่น
ดู
ดูดู
ทำรถกับ
พี่พี่เพชรพี่เพชรพ่อเต้นยังไงทำให้ย่าดูหน่อย
มาอยู่บ่ได้
โอ้ทำงั้นเหรอโอ้ยพ่อทำไมทำงั้นน่ะเนาะ พ่อหนูเก่งไหม
ไอบี
ฮะพ่อจะเก่งบ่
ไอบีช่วยด้วย เขาไม่ไปไปไปได้ถ่ายคุกเองเลยเหรอ
อืม
เขาด่าว่าเราเก่งเหรอ
อืม บ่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 ขันเบานะ เอาไปแล้วมันก็บ่อยู่
ไอบี ช่วยด้วยถ่ายรูปแล้วถ่ายรูปแล้ว
ไหนไหนไหนมาย่าดูรูปใครน่ะ
เสือแล้วอะ
โอ้เสือดาวอ่ะ
เสือ
แน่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 
วะ
นาอาร์ตอยู่ไหนนาอาร์ตอ่ะ
ตาไปแล้ว
นาอาร์ตไปไหน
ไปเที่ยวใคร
ไปเที่ยวแล้ว
แล้วอะ
นาอาร์ตไปอุบลกับพ่อ นาอาร์ตไปอุบลกับพ่อไปร้องเพลง
เรื่องของแม่ ของอยู่มี
อืม